สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาซิมบักเงาะสดๆจากสวนจ้ะ
สวนพ่อใหญ่ทองดี
จ้า แม่
<laughs>
ทองอานโพธิทัศน์จ้ะ
อ่า
ป้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เงาะเริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ
เงาะมันกำลังจะเริ่มสุกจ้ากำลังเริ่มสุกอ่า
เออ เป็นพันธุ์ใดป้านี่
อ่า เงาะโรงเรียนจ้าเงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
แม่น
ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาแพงบ่ป้า
ซื้อต้นละม่วนนี่ต้นละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบแค่นั้นบ่เอ้า
แม่นดีนะซื้อต้นละเจ็ดสิบบาท
บ่
แม่นโรงเรียนโรงเรียน
อายุมันจักปีละป้านี่ได้กินหน่วยนี่
สี่สี่ปีสี่ห้าปีนี่ล่ะสี่ปีกว่าอ่ามันก็ได้กินแล้วบางเงาะนี่สี่ปี
บ่ โอ้
ปีก็ได้กิน
จ้ะมาอุดหนุนบักเงาะนำป้า ขายขายโลจักบาทป้าสดๆออกใหม่ๆจั่งซี้จากต้นนี่
สี่สิบบาทจ้ะ
ช่วงนี้เนาะ
แม่นสี่สิบ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เอาสองกิโลเด้อป้าเด้อ
จ้าจ้า
มาอุดหนุนนำเพิ่นบ่ได้ใส่ไม้ใส่หยังต่อยเด้อพี่น้องนี่
มามันต่ำ
มันต่ำๆแหม
มันต่ำ
<laughs>
เก็บมือนั่นมือมาประเมินพยาบาลมือนั่นล่ะจะว่ามันอันนี้เออจะว่ามันเบิดม่วนเก็บมันกำลังเริ่มสุก
เออ บ่ อืม จ้ะ
กำลังเริ่มสุกหมดต้นนี้เป็นก้อนหมู่
เออ เงาะจังหวัดอุบลเด้อพี่น้องนี่ ปลูกในพื้นที่นาเนาะป้าเนาะ
กำลังเริ่มสุก แม
บ่แม่นดินแดงเด้อพี่น้องนี่ก็ยังได้ผลผลิตอยู่จ้ะนี่
่น เออ อ่าตัวเรียนนี่ม่วนตัวเรียนปลูกตัวเรียนเงาะบ่หลายหรอก
อืม จ้ะ
เงาะประมาณ
ถึงถึงซาวต้นบ่ป้าบักเงาะ
ไหวเงาะห้าสิบ
ห้าสิบต้น
เออ
ป๊าด รุ่นนี้เบิดแม่นบ่ป้านี่
แม่นรุ่นนี้เบิด
แต่ว่ามันก็สุกบ่พร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ
มันสูงร่วมกันเป็นบ่บ่หอมนั่นม่วนนี่ต้นใดเป็นกอนก็สุกก่อน
อืม
ต้นม่วนนี่เป็นรุ่นเรียกว่าบักเงาะโอ่งอันทุเรียนที่นาสิได้บ่ม่วน
เออ ทุเรียนเลาก็งามอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่ามื้อนี้อุดหนุนเงาะเนาะ ปลูกยากบ่ป้าดูแลยากบ่จ้ะ
<laughs> ก็ดูแลยากอยู่ <laughs>
บัดนี้มันเป็นใบใหม่ๆนี่สาเหตุจากหยังป้า
เพลี้ยไฟลงมัน เพราะว่ามันอันนี้เฮาบ่บ่เงาะบ้านเฮามันบ่มันบ่ได้เร่งยาคือเขา
บ่ อืม
เฮาบ่ได้ฉีดยาเร่งยาหนึ่งก็บ่เงาะเขานั่นซิมเบิ่งก็ได้เด้อจ้ะมันบ่มันสิบ่หวาน นี่นี่มันบ่ได้เร่งสารเร่งยานี่
เออ
มันสิหวานดีของเขากินนี่มันสิบ่หวาน
อืม อืม
มันต่างกันเพราะว่าเขาเร่งยาเร่งสาร
จ้ะ
อ่ะกินใส่กันโลดค่ะ
อันนี้ป้าใส่ปุ๋ยหยังแหน่บัดนี้
ตัวนี้ ใส่สิบห้าสิบห้าใส่สิบห้าสิบห้าตั้งแต่มันดอกพุ่นเทื่อเดียว
บ่ แล้วเลย
<laughs> แม่แล้วเลยบ่ได้ใส่อีก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเด้ป้า
ปุ๋ยคอกก็ใส่อยู่พอมันใส่ปุ๋ยขี้งัว
อืม อืม
เท่านั้นละบ่ได้ใส่หยังหลาย
เพิ่นการให้น้ำเด้ป้า
<laughs>
เพิ่นมักน้ำแห้งบ่
ให้ แม่นบ่บ่ใส่ น้ำหดสามสิบนาที
ช่วงนี้บ่
แม่นใส่สามสิบนาที
อืม
บ่ต้องใส่อันบ่ได้หดหลายนะ
เออ
มันเกินไปก็ย้านแตกเงาะเพราะว่ามันเป็นเป็นบักเงาะ
อืม
มันจะออกหมากแล้วนะ มันสุกแล้วเราก็ต้องต้องเบิ่งให้มันอันจำกัดเวลา
บ่
จำกัดเวลา เพราะว่าคันเฮาอันนี้มันก็สิแตกเด้มันสิเป็นหน่วยแตกคันโพดน้ำมันก็แตกนะบักเงาะ
อ้าวยากคือกันอยู่เนาะป้าเนาะ
แม่นมันโพดน้ำมันก็แตก
จ้ะ
อ่า
ต้องให้น้ำพอดี
แม่นคันฝนบ่ตกหรือดินมันแห้งจั่งซี้ฟ้าวมาให้น้ำห้ามห้ามมันให้ให้มันขาดนะเวลาเฮาเวลาเฮาอ่ะมันเป็นหน่วยจั่งซี้นะ
อืม
คันเฮาให้มันเหี่ยวมันถูกน้ำมันมันก็สิแตก
จ้ะ
เงาะอ่ะ
โอ้
แต่บ่ได้เที่ยวลงมาหดเพราะว่าย้านมันแตก
อืม ฝนตกนี่มื้อนี้ฝนตกก็บ่หนเนาะป้าเนาะ
แม่น
เออ
ตกบ่ได้หด
นี่
ซี่มึงซี่มึงอ่ะซี่มึง
ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องจักหน่อย
มันมันบ่คือของเขาเด้ของเขามันเร่งยามัน
อืม
มันสิบ่หวาน อันนี้ปุ๋ยหวานก็บ่ได้ใส่เด้จ้ะ
โอ้นี่ บ่แกะให้เบิ่งแล้วป้าปุ๋ยหวานก็บ่ได้ใส่
อืม แม่น
ธรรมชาติอีหลีเนาะ
ธรรมชาติอีหลีเด้
มักแนวนี้ล่ะพี่น้อง
อ่ะยาก็บ่ได้ฉีด
อืม
เห็นว่าจะว่าใบมันก็อันนี้มันบ่ได้เร่งยาบ่ได้ฉีดยานะบ่ได้เร่งคือเขา
อืม หวานดีร่อน
อ่าแต่ว่า
บ่ติดเนาะ
อ่าบ่ติด
อืม
ยังว่าบ่ติดแม่นว่าสิหน่วยอันนี้ก็บ่ติดเพราะว่าเราบ่ได้บ่ได้เร่งยาคือเขา
อืม อืม ถ้าเกือบจู้ขี้ดิน <laughs> พี่น้อง ถือว่าสมบูรณ์อยู่บ่ป่านนี้ซ้ำนี่ ตามที่
ก็สมบูรณ์อยู่เพราะว่าปีนี้มันบ่ได้แบบว่ามันบ่ได้บ่ได้ฉีดยาบ่ได้เร่งหยังว่าปีหน้าจั่งสิมันต้องเริ่มเอาตั้งแต่แต่ใบมัน เวลามันสิออกสิจั่งซี้นี่เฮ็ดใบมันให้มันสมบูรณ์นะ
อืม
มันจั่งสิออกดอกดีนี่ว่ามันต้นน้อยก็เลยบ่ได้บังคับมัน
ช่วง โอ้ ปีนี้ปล่อยธรรมชาติเลยแม่นบ่ป้า
อืมปล่อยธรรมชาติ
ให้มันออกธรรมชาติเลย สมมุติตอนสิเอาดอกก็คือ ใบมันสมบูรณ์เต็มที่จั่งซี้บ่
เออใบมันต้องให้มันสมบูรณ์เต็มที่จั่งซี้
เฮาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ป้า
ฉีดฮอร์โมนฉีดอิหยังให้เราให้ฉีดมันดู๋ๆปุ๋ยเราก็ใส่น้ำเราก็ให้มันเสมอ
อ๋อ
มันก็สิพร้อมสิออกดอกให้เราจั่งซี้ใบมันสิงาม
จ้ะ
บาดนี้ก้านมันก็สิออกมามันก็สิยาว
โอ้ มันสิสมบูรณ์สิเสมอเลยเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าปีนี้มันต้นน้อยเลยบ่กล้าบ่กล้านั่นมัน
อืม ค่ะ
ให้มันเป็นธรรมชาติ
เออ ให้ป้าเลาเก็บบักเงาะให้พี่น้อง อายุแค่จักปีก่อนนะ
สี่ปี
สี่ปีเนาะ
ไปสี่ปี
เออซื้อบักเงาะเงินเส้นพี่น้องบ่ได้ถือเงินมา <laughs> เอาสองโล
เส้นก็บ่ไกล บ่ไกลกันเส้น
<laughs> ออกมาสวนเห็นบักเงาะมันสุกก็อยากตัวละอยากของหวาน <laughs>
บ่ไปบ่ไป
เงาะโรงเรียนหน้าศาลแม่นบ่ป้าอันเดียวกันบ่
ได้ ฮอดโรงเรียน แม่นแม่นแม่น
เออ
เดียวกัน
ปลูกสภาพดินจั่งใดก็ได้แม่นบ่
แม่น
ว่าแต่มีน้ำก่อนเนาะ
แต่มีน้ำปัจจัยน้ำหลายที่สุด <laughs>
อืม ใส่น้ำบาดาลบ่ป้าหดนี่
แม่นใส่น้ำบาดาล
อืม
เป็นโซลาร์เซลล์ทาง
เสียงเด็กน้อยทางใดน้อแซวๆ
<laughs> เอาแม่นขึ้นมาเก็บของเงาะบ่เนาะพวกอันนี้
<laughs>
บอกอีผลพามาตินะ
บ่
เก็บของเงาะบ่
หลานเสียงหลานเพิ่น <laughs> บักเงาะสุกแล้วลูกหลานก็พอได้กินได้บาดนี้
เออ
<laughs> เออเลือกเลือกเอาหน่วยแดงๆมันก่อนบ่ป้า
แม่น
อืม
เดี๋ยวก็งอแดงๆ
จ้ะ
เป็นงอแดงๆ
เป็นตาแซ่บเนาะ
ตาพิษสิบปี
อืม
เก็บมาบ้านเก็บไปให้พวกอันนั้นเด้เขามา
โอ้
เงาะมันอันบ่ทัน
อยู่สวนอยู่ห้องยาแก้วเด้ป้าเป็นหน่วยบ่ปีนี้
ปีนี้บ่
จ้ะ
เป็น ห่างๆกันมันต้นน้อยแห้งกำลังได้สองปีนึงซั่น
บ่สองปีก็ได้ซิมแล้วแม่นบ่ป้า
เออ
โอ้
เออสองปี
บัดนี้อัน ต้นพันธุ์ซื้อมาสูงปานใดป้า ที่ตกปลูกสองปีได้กินหน่วยนั่นได้ซิมหน่วยน่ะ
ต้นละเจ็ดสิบหรือแปดสิบเนาะปีนั้นซื้อมา
อืม
เจ็ดสิบบาท
เลยหัวเข่าเราขึ้นมาบ่ป้า
แม่นงามอยู่ต้นงาม
บ่ อืม
พ่อได้ซื้อที่ต้นน้อยแต่ว่ามันบ่เห็นกัน
จ้ะ
ต้นน้อย
ได้แต่งกิ่งออกให้เรื่อยบ่ป้า
บ่ได้ต้นเล็ก เย็บแล้วจังสิหนีบ
บ่
อือเย็บแล้วก็สิหนีบปลายมัน
โอ
หนีบ้ หนีบจังสิออกนะ
โอ้หนีบหนีบกิ่ง
หนีบ เออนี่
หน่วยมันเลยบ่
อ่ะ
อืม
หนีบหนีบหนีบให้มันแตกออกมาใหม่บัดนี้ เฮาก็ให้ฮอร์โมนให้หยังมันให้
จ้ะ
ปีหน้ามันให้มันใบมันงามมันจังสิพร้อมสิออกนะ
อืม
คันเฮาบ่แต่งมันนี่ก็ออกก็ได้
จ้ะ
บ่มันก็บ่บ่แตกออกมานะ
เออ
มันก็สิเป็นแกอยู่หั่นล่ะ
โอ้มันสิสุดอยู่แค่พวงหน่วยมันนี่เนาะ
เออ นี่เฮาก็หนีบแม่นบ่นี่อันคันผู้ใดเขาอันนี้มันสุกเบิดพร้อมหักหักเลยจังซี่
โอ้หักเลยจั่งซี้ก็ได้
ให้มันแตกออกเออให้มันแตกออกเลยที่คันมันสุกเบิดพวงเฮาก็หัก
จ้ะ อืม
หักออก หักกันจังซี่หักออกเลย
อืม
บาดสิให้มันโป่งออกมาใหม่ ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มันโป่งออกมาใหม่บัดมันก็สิ
จ้ะ
มันก็สิอันนี้ พร้อมปีหน้าปีหน้าเฮาสิพร้อมออก
อืม เงาะปลอดสารเนาะป้าเนาะ
แม่น
ปีนี้บ่ทันได้เร่งอิหยังฮอร์โมนก็บ่ได้ใส่
ปีนี้บ่ได้เร่งจ้า ฮอร์โมนก็บ่ได้ฉีดบ่ได้ใส่
<laughs>
จะบ่เว้าไปหาปีหน้ามึงนะว่ามึงใหญ่เต็มที่กูสิใส่ฉีดฮอร์โมนฉีด
ต้องต้องรอให้เพิ่นเต็มที่บ่ป้า
แม
อั่น
นมัน
ต้นเพิ่นจั่งสิบ่โทรมแม่นบ่จ้ะ
แม่น
อืม
บ่เต็มที่มันเฮาเฮ็ดบ่ได้มันก็ย้านมันต้นมันตายนะ
โอ้ อยากได้ไวก็บ่ดีปานใดเนาะป้าเนาะ ต้องรออายุเพิ่นนำ
อ๋อ ต้องรออายุนำ
อืมบ่แม่นพอแล้วบ่ป้าสองโล เก็บต้นนี้มันแดงกว่าหมู่เด้อพี่น้องต้นอื่นก็เป็นหน่วยอยู่แต่ว่าบ่ทันอันนี้
จ้า ต้นอื่นก็เป็นมาอยู่แบบเขียวเขียว
<laughs> มันหักบ่ทันสุกเอากำลังโลเดียวนึงตัวนั้น
น้ำทันพอโหลอยู่
โอ้มันมันบ่หนักเนาะป้าเนาะ
บ่ บ่นัก บ่นักปานใด
อืม
ได้หลายจังว่า
ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องโลหนึ่ง
มื้อนั้นเก็บไป ให้พวกอันนั้นแปดกิโลนี่เลย ถุงอันนั้น
เต็มถุงเลยบ่ป้า
เต็ม
<laughs>
แปดกิโล
จ๊ะเอ๋โอ้ยแล่นมาแต่ไสเนาะนี่มาเมื่อยอยู่นี่เนาะ
แปดกิโลนี่ค่ะเกือบ
อืม
ก็ได้นั่งไปตรงจุด
ทางใต้ก็มีบ่ป้า
นี่อยู่
บ่
หน่วยบ่ห่างหน่วยอันกำลังคือ
เออ
หน่วยบ่ห่าง ปีนี้มันแดดเลยพี่น้องมันแดดมันแดดบ่งอไผก็บ่ค่อยจับ
แม่นบ่ป้า
แม่น มันแดดแห้ง
ขึ้นอยู่กับอากาศเลยบ่
ขึ้นอยู่กับอากาศแบบว่ามันแดดร้อนแห้งมันอะไรออกมามันก็บ่จับ
อืม
บ่ว่าของไผปีนี้ของพวกอันนี้อยู่นู่นไห้นู่นบ่เหล่า
ก็
ของพวกป่าคือกันกำลังมางน้อยๆได้มันบ่จับ
บ่โอ
อื้อ้ เพราะว่ามันบ่จับปีนี้มันงอก
อืม ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะ
แม่มันร้อนแห้ง
อืม ผักทุเรียนก็คือกันแม่นบ่ป้า
บักทุเรียน
ที่เป็นหน่วยบ่เป็นหน่วยนั่นเกี่ยวกับสภาพอากาศนำบ่
ทุเรียนบ่บ่ผิดแต่บ่คือบ่เงาะ
บ่
บ่เงาะนี่ผิด
อืม
ดอกเวลามันหมากน้อยๆมันดอกกันนะ
จ้ะ
มัน แบบว่ามัน มันร้อนแห้งมันขู
เออโอ้ย นี่
ร้อนอีหลี
งามแฮงพวงนี่พี่น้อง ในพื้นที่งานนา
มันร้อน
ก็ได้กินคือกัน <laughs> แต่งทรงผมออกจังเก็บง่ายเนาะป้าเนาะ
แม่นสิไปซีดออกว่ามันเวลามันมันยังหน่วยน้อยๆเขียวๆมันกำลังอันนี้
อืม อืม
กำลังมันบ่ทันได้สุกแห้งว่ะ
สิได้กินอีกโดนอยู่ดอกมันมันบ่เสมอเนาะป้าเนาะ
เออ มันบ่เสมอหยังวะ
สุกไปเรื่อยๆพี่น้อง
มันบ่ได้พร้อมกัน
เออ
มันบ่ ปีนี้จะมาบ่เงาะมันบ่เสมอดอก
อืม
ว่ามันต้นน้อยแล้วก็เลยปล่อยมันบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม อีกรุ่นหนึ่ง
นี่ก็รุ่นหนึ่งอีก
เออ
ม่วนจังซี้ ก็รุ่นหนึ่ง มันกำลังสิ กำลังสิ
อืม
เหลืองๆซ้ำหนึ่ง
กำลังสิเหลืองเลยพี่น้องส้มๆ
อืม กำลังสิเหลือง
ขนาดต้นเดียวกันยังบ่พร้อมกันเนาะป้าเนาะ
เออ ยังบ่พร้อมกันเด้มันออกบ่พร้อมกัน
อืม
ออกบ่พร้อมกัน
เงาะเงาะ
พอมันแดดมาปีนี้เฮ็ด
เออ
ว่ามันขาดแตงออก แตงออกใหม่เบิดจังซี่มัน
อืม
สีออก มันมันสุกบ่พร้อมกันติมันกำลังเหลือง
เออ พวงหนึ่งพวงหนึ่งนี่บักหลายเนาะป้า
เออ มันบ่อัน
เออ
ที่แรกมันงอเมื่อนี่ออกเบิด แต่ว่ามันแดดแห้ง มันขู
อืม มันคูบ่
อืมมันแดด
แสดงว่าเป็นหน่วยสู่ต้นอยู่แม่นบ่ป้าโอ
แม่นเป็นหน่วยเป็นดอก้ดีสู่ต้น
จ้า
แต่ว่ามันขู
ดอกคูดอกบ่จับ
มันขูจนว่ามันอันไหนจะได้โทรถามอันนี้ว่ามันเป็นหยังมันคือขู
อืม จ้า
ป้าเพิ่นบอกว่าให้รดน้ำให้เปียกๆมันแดดแห้ง
โอ้
โทรถามป้าอยู่โน่นเพิ่นว่า
กะ จ้ะ
รดน้ำให้เปียกๆมันแดด
ก็เลยได้เก็บผลผลิตบ่ป้าบัดนี้
เออ หาไปให้น้ำซ้ำหนึ่งเนี่ยมันบ่ได้เพิ่นว่ามันต้องให้มันเปียกๆให้น้ำเรื่อยๆอย่าให้แห้งป้าบอกว่า
อืม จ้ะ อืม ป้าก็มือใหม่คือกันแม่นบ่ป้าเฮ็ดในการเฮ็ดสวนนี่แม่นบ่
เออ แม่น
โอ
จังว่า
้
ก็จังว่าได้ถามเพิ่นเรื่อยๆเพราะว่า
<laughs>
มันโดนแห้งแตะกี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
จ้า
มีแต่แต่อันเขาอันนี้เฮ็ด
ก็ไคอยู่ได้ล่ะได้เก็บผลผลิตอยู่ ปีนี้ก็ได้ นี่ต้นอีกค่ะ อีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็สิเห็นแหน่แต่ว่ามันกำลังสิอันนี้มันกำลังสิใส่อันนี้
อืม จ้ะ
มันบ่ทันได้มันสิละลายรุ่นแห้ง
เออ
เนาะ
มันก็หลายรุ่นพี่น้อง
หลายรุ่นแห้ง
พี่ เออ
มันไม่
ต้นสมบูรณ์ดีอยู่จ้ะ
หลายรุ่นค่ะ
อืมอีกต้นหนึ่ง
พูดตรงเลยเนาะเป็นอะไรกัน
เออ ปลาผลไม้ค่ะคักๆเลยนี่พี่น้อง <laughs> นี่ดิต้นก็สุกอยู่
เก็บมานับดูสิมาเก็บมาสิมา
อืม เก็บมาซีมนำแล้วปะถ้าบ่แพงเลยพี่น้อง <laughs> ซีมนำก่อน อืม ผลสวน ลูกสาวเพิ่นโหลดร้านเพิ่นก็มาเต็มเลย <laughs>
ขี่ซาเล้งมาส่งนะ
อืม เดี๋ยวคลิปนี้เอาบักเงาะเมื่อให้ท่านว่ากินก่อนพี่น้องขอบคุณป้าหลายๆด้วยจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลง
จ้าขอบ จ้าขอบคุณจ้า
จ้ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะพามาซื้อบักเงาะไปซิมเทื่อแรกของปีพี่น้องสดๆจากสวน
คือสวนกับพี่แหลก
อืม <laughs> สวนกับปีแรกคือกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้ะ